Yeah. It gets confusing when you say you love me, then you say that we're just friends. You must be thinking this is just a game. I'm not interested to play. I'm looking for something.
ว่าพี่หนูไม่ได้หยิ่งนะแต่ว่าแฟนหนูห่วง แต่ว่าแฟนหนูห่วงหนูไม่เคยหยิ่ง
เฮ้ย เฮ้ยมาเป็นตงตงเบสแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าตงตงเนี่ยห่วงเบสมาก
จริงเหรอพี่ได้ยินแต่ข่าวว่าเบสอะหวงตงตง
ข่าวโอ้ข่าวผิดแล้วพี่เกลือ
เจอตงตงเนี่ยตงตงบอกว่าเบสอะหวงผมมากต้องบังคับอย่างนั้นอย่างนี้เอ้าสรุปตรงยังไงเอายังไง
ให้โอ้โหคือหนูห้ามเขาแค่เรื่องถอดเสื้อแต่ว่าที่หนูห้ามเพราะเขาห้ามหนูก่อน
อ่า อ่า
คือเขาจะเป็นคนที่แบบเป็นมนุษย์ที่แบบว่าไม่ชอบให้แฟนแต่งตัวโป๊
อ่า
ลง IG เนี่ยถ่ายรูปเล่นเนี่ยไม่ได้เลย
ไม่ได้ เหมือนมีพ่อสองคนเลยนะ
ยิ่งกว่าพ่ออีก
โอ้โห
คือตอนหนูอยู่กับพ่อเนี่ยพ่อยังแบบเข้าใจแต่พี่ตงคือไม่ได้
ไม่ ได้
เขาไม่ชอบอะไรเงี้ยไม่ชอบให้แฟนแต่งตัวโป๊
ห้ามแต่งตัวโป๊ปุ๊บ
ใช่เต้น
อ่าฮะ
เอาแล้ว
TikTok เงี้ยค่ะไม่ได้มาล่อนเอวไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้หนูเลิกเต้นมานานแล้วไปดูได้
รำคาญมากรำคาญสุดๆอุ๊ยอุ๊ย
หน้ามันแน่นไปนะโฟกัสอ่ะ หน้ามันเยอะไปบางๆกว่านี้ได้
หู สวย
แต่เขาโฟกัสมันเยอะไปว่ะ
สวย สวยแบบมีเนอร์
บางกว่านี้ดีกว่า ก็ กล้องพี่แม็กครึ่งครึ่งกว่านี้แค่ ได้ครับ